บ่หนาไล่ก็หาบ่ได้อยู่
ครับผม ดูตั๊กแตนครับผม
โอ้ยแม่ค้าก็เอวลอยเสียก็ได้
ตั๊กแตนครับผม สดๆนะครับ เต็มถุงเลย ร้าน ขายแมลงทอดครับผม
ข่อยบ่ทันเป็นหยังอยู่
มองเห็นไหมครับผม เป็นริมๆเลยพี่น้อง น่ากินจังเลย ตั๊กแตนครับผมตัวตั๊กแตน ที่ร้าน
ลุงใส่นั่นแล้วเหรอ
แมลงครับผมแล้วทีนี้ก็
ไอ้
ดูคุณยาย
ถั่วปูอ่ะ
ขายนะครับ
แล้วทำอะไรอีกไหมเนี่ย
บรรยากาศหลังร้านนะครับผม
ไม่ทำแล้วไปให้ยายเล็กแล้ว ลูกดูไปให้ยายเล็กแล้วนะ
ครับผมเต็มเลยครับผม ยังมีอีกถุงหนึ่ง ทางด้านนี้ครับผม ทอดแบบสดๆครับผม
อ่ะก็ลุงเนี่ยตัว
นี่ทอดเสร็จแล้วนะครับผม ครับผม นี่ครับผม ทอดใหม่ๆครับผม นี่ครับผม บรรยากาศหลังร้านของคุณยาย